ขอพระราชทานกราบทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชคณบดีคณะรัฐศาสตร์ขอพระราชทานพระราชวโรกาสกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาและผู้ได้รับรางวัลเรียนดีทุนภูมิพลจากคณะรัฐศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้รัฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลทุนเรียนดีทุนภูมิพลนายนพณัฐแก้วเกตนางสาวพัฒสรอังสุธรรมกุลนางสาวปุญญาภาคงศักดิ์ตระกูลนางสาวมิซาโตะอิมาอิซุมิสาขาวิชาการเมืองการปกครองเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายศิรวิทย์พิทักษ์ธรรมรงค์นายดำรงศักดิ์เหนือคลองนายพุทธิพงษ์แสนจันทิชัยนายจตุรพรผานาคนางสาววาสิทธิข้อยุ่นเกียรตินิยมอันดับสองนายพัชรพลคำจำปานายเดชาวัฒน์ศิววัฒนากรนายณัฐนนท์แซ่งว่านนางสาวกฤษฐาหล่ำนางสาวกนกพันธ์สิงหาการนายพัชรสินสะอาดนายพฤหัสบดินทร์พันชัยเพชรนายพัชรทองสุขนายอัคราธรพันขามรัฐศาสตร์บัณฑิตนางสาวหทัยทิพย์เรืองอารามนายอานนท์ชัยชาตินางสาวอนุธิดาอินทมาศนางสาวธัญชนกพลหารนางสาวรัตนาพรธนบำรุงกุลนายสรณโชติสุรกัลยานายสิงหาบวรมงคลชัยนายนฤดลกลันทกพันธ์นายเทพฤทธิ์พุทธลักษณ์ นายจินวัฒน์มาลดานายธนพันธ์น่วมธนังนายอมรินทร์เจอาลีนายสกลชัยชอบธรรมกิจนายชยานินทิช่างทองนางสาวปิยรัตน์ศรีรวัฒน์นายพีรพัฒน์นวลมีนางสาวพัชราพรศิลปวิสุทธิ์นายพัชรวีพานิชนางสาวกิ่งกมลศรีนินนายพรชัยกาบบัวนางสาวสุภัตตาวงเขี้ยมนายนันทศิริเกษาลีนายสุทธิพันธ์กนิษฐกุลนายเสกสรรนามบัวศรีนายธนาธรปิยรัตนวัฒน์นายธนพลเฮงสาโรชัยนายชิสนุคชเดชนายสรวิทย์สำริดสิริพงศ์นายเสรีปิยะสว่างวงศ์นายธเดชโรจนเวช นางสาวเบญจวรรณวิรุณรุ่งเรืองนางสาวปวีนาใหม่ศรีนายภูมิพันธ์จันทร์สว่างนายเสรีปิยะสว่างวงศ์นายธเดชโรจนเวชนางสาวเบญจวรรณวิรุณรุ่งเรืองนางสาวปวีนาใหม่ศรีนายภูมิพันธ์จันทร์สว่างนางสาวสุรีรัตน์ตั้งศรีอนุกูลนางสาวธัญชนกสินอนันต์จินดานายกิตติศักดิ์เลิศเพิ่มผลนางสาวฉันทนิตวัฒนาเจริญยิ่งนางสาวปันประพัฒน์ชมเชยนายราชวัฒน์อนุชาติวรกุลนายสุภพัฒน์ตันตริยานนท์นายสยามชัยสิรินนางสาวชยามรอยู่คงนางสาวพรรษาแซ่ลีนายเพิ่มพลอุบลพันธ์นายวรายุปั่นเกิดนางสาวพรนิภากัลยาณปรีชาสาขาบริหารรัฐกิจเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวพลอยไพลินโมลีชาตินางสาววรางคณาธรรมเพชรนางสาวธิดาการสินจิตนางสาวสติมาเฉลิมมิตรนางสาวพันธิราหนูในน้ำนางสาวอรพันธ์สังคสุวรรณนางสาววัฒนพรชินพงษ์ไพศาลนางสาวธัญชนกรักแก้วนายณัฐกฤษกรวรการเกียรตินิยมอันดับสองนางสาวกมลชนกสาราสาลินนางสาวอธิชาสาระสุวรรณนางสาวกุณธิดาใจหนักแน่นนายธรรมประพลดาราเย็นนายพีรสิทธิ์เอื้อสุขนุกูลนางสาวลีนาวัยศิลป์นางสาวกัญญาณัฐศิริธนะ นายธนเทพปลายแก่น นางสาวชุติการมั่นคง นางสาวอภิชยาคณาทรัพย์ไพศาล นายขจรพงษ์วรรณบำเพ็ญ นายณัฐนนท์ดุลยเพรี รัฐศาสตร์บัณฑิต นายสราวุธอังกุลดี นางสาวณัฐวดีเฉินบำรุง นายภัทรพลจันเทพา นายฉัตรชัยธนาวิสุทธิกุล นายขจรยศเพชรประเสริฐ นายอภิชัยนันทวนิช นายสิริชัยเอ็มบุญ นางสาวสมิตาตันติพิษณุ นางสาวภาวิสุทธิ์เนียมภูลทอง นางสาวปัทมรัตน์พหิทธานุกร นายครากรสังขาว นายธนวัฒน์กุลนี นางสาวยศยาแก้วเพชร นายปุญญพัฒน์แก้วทอง นางสาวปิยพรอนันทสวัสดิ์ นางสาวหงส์รัตดาแสงมาศ นางสาวอัญชลีพรธัญญเจริญ นางสาวจริญญาลออำ นางสาวบุษรินที่เขียว นางสาวเมธิกาทองคำ นางสาวพนิดาดีอ่ำ นางสาวอลิสาเรืองศรี นางสาวอภิชยาบุรณวัฒน์ นายวัสวัฒน์สุวรรณทิพย์ นางสาวนพวรรณถิ่นพังงา นางสาวชาลิสานันหานมนัสเวช นางสาววลัยพรชัยนอก นางสาวเกตสิริแสงมณี นางสาวเอสนีสสิสุรีกูล นางสาวณฐาพรหุนประยูน นายพานุวิทย์ชมเชย นางสาวจุฑามาศพวงเทพ นางสาวกุลนาลีเฉลิมสถาน นางสาวอรุโนไทยบัวทอง นางสาวนภพัฒน์ศรีโกไสย นายพานุวิทย์ชมเชย นางสาวจุฑามาศพวงเทพ นางสาวกุลนาลีเฉลิมสถาน นางสาวนภพัฒน์ศรีโกไสย นางสาวอรุโนไทยบัวทอง นางสาวนิชพัฒน์นิมิตภาค นายวิรพลฉิมสวัสดิ์ นางสาวอัชรานันท์สิริพลอยงาม นางสาวกมลทิพย์สุรวิน นางสาวสิริการเกตเจริญ นายศิรรัตน์วินิจฉัยกุล นางสาวสศิธรแต่งรุ่ง นางสาวอภิพรประชาริตภักดี นายณัฐนนท์พฤกษ์สำเริง นายสรันเตชะอิทธิ นางสาวจนิสตาชองคง นายพิรพักษ์จรเสมอ นายจิรภพพวงจิต นางสาวธนพรยอดสุรินทร์ นายสุรวิทย์ฉิมชวี นางสาวธนัญญาพลอยแก้ว นางสาวยานกวีทวีสุข นายวีรพลนิติพจน์ นายธรรมสรเสงี่ยมจิต นางสาวปุษยาพรช่วยบุญชุม นางสาวธนพรแสงทองสกุลเลิศ นางสาวปริยนุชพุทธิวร นางสาวพรพิมลว่าบ้านพลับ นางสาวสุริยากรไกรกาศ นายชลวีบุญเลิศ นางสาวออนนลินชินสุขเสริม นายกันตพิษประพฤติ นางสาวอรพันธ์เทพกีฬา นายวริศธรศรีบุญมา นางสาวทิพาพรเจริญสุข นางสาวแพรพลอยพลคชา นางสาวประพิชยานนทวาทิต นายพลกุลลักษ์เจริญลาภ นายพรพวิทย์จิตการุณราช นายสุวัฒน์ภูทัศน์ นายทัตพงษ์ธรรมแสงสี นายวิรุณวัฒนเดช นายศิรพัฒน์ศรีมูล นายนวพลลำพล นางสาวสุภาพรดอกไม้งาม นางสาวสุจิตราหมอเมือง นายณัฐนนท์วิเซีย สาขาวิชาการระหว่างประเทศเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวปรินดาอาสนะสุวรรณ นางสาวอธิตาแซ่หลู่ นายเพิ่มเพชรเพชรบูรณ์ นางสาวศิริลักษณ์นุตโร นายวนิชยถาพุตยาน นายปริทัศน์สศิธร นางสาวกฤชนันท์วงสมบูรณ์ นายกรกฤษจานตา นางสาวรัชดาภักดีวิทยากุล นางสาวธิดารัตน์จันสามัญ นางสาวณัฐวดีเจนสิริผล นางสาวสิริภัทราพรหมทา นางสาวพรีนาธโนไทย เกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวอันธิกาจิตธรรม นางสาววาสิตาวงศ์วรการ นางสาวนันนภัทรพัทระอังกูล นางสาวกุสุมาเจือจันทร์ นางสาวโชติกาธรรมสุวรรณ นางสาวคุณณัฐาอินทศร นางสาวอรยาธนากุลรังสี นายพวัฒน์เกตแก้วศรี นางสาวนลินนิพารัตนภู นายภัทวัฒน์เกตแก้วศรี นางสาวนลินทิพารัตนภู นางสาวกมลวรรณแพโต นางสาวบุษรินงามดี นายประกรณ์สินสวัสดิ์ นางสาวปาจรีสืบสายอ่อน นางสาวไพรินทร์สกลสุขสวัสดิ์ นายปกป้องรัตนบุรี นางสาวสุภัตราไข่คำ นายเอกราชแสงทอง นางสาวพิมลพันธ์สุรวงศ์ศิลป์ นายธนากรเพชรคีรีสกุล นางสาวนิชรัตน์อัครวราสัน นางสาวพิมพิกาช่วยบุญชุม นางสาวสุภวรรณวิไลวุฒิบัณฑิต นางสาวชยานิตอินทอง นางสาววริศราประสาททอง นางสาววิจิตราศรีโสภา นายทศวรรษจักรสุภา นางสาวกาญจนาลอยสวัย นางสาวบุญทริกามีชูชีพ รัฐศาสตร์บัณฑิต นางสาวสุกฤตาสว่างศรี นายธีรวัฒน์ศรีสุรัตนากร นายเจษฎากรสวนจังหรีด นางสาวปิยดาถาวรวรานนท์ นางสาววริศราเข็มเพชร นางสาวเปมิการาชสาร นายณัฐวีเจริญการ นางสาวเมยาดานิมการจนนท์ นางสาววรพรคำแก่นคูณ นายสุรินทร์เจนพิทยา นายภัทรพงศ์ศรีระอุดม นายบุรกฤตไตรพิทยากร นายลุกมานอาดัม นายวิชยากรวยสิริวงศ์ นายพิษณุพงศ์บูชิตพงศธร นางสาวสุภาพิษลีลกิจวิมล นางสาวรชารินอาลัยลักษณ์ นายธีรภูมิทองอยู่ นางสาวกนกพันธ์เล็กภูลเกิด นายภัสกรธรรมสถิตวงศ์ นางสาวปิญชรจิตอุดมธรรม นายสรุตเนาประโคน นายจุนปิยะขลุยศรีตระกูล นายเอกมลสิงห์สิริ นายนาสิทธิ์กฤษนิวัฒน์ นางสาววรรณกรยางประยง นางสาวชลัยลักษณ์การดี นางสาวกรณัฐบุรณกิจ นางสาวสุพิศราหนูสม นางสาวพีรมนมีขันหมาก นางสาวกุมารีนิธิธีรกุล นางสาวนันทิชาสกุลคู นางสาวกนกวรรณสินทุมงคลชัย นางสาววรรณสิริไซสาคร นางสาวสวรรยาวสุรัตนานนท์ ว่าที่ร้อยตรีชัยพิสิทธิ์แป้นอิน สาขาวิชาการเมืองและการระหว่างประเทศภาคภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวชวิสาโควัฒนกุล นางสาวชุนาภาวรวรรณ นางสาวชัชชาผู้เหลือ นางสาววราพรใจชอบ นางสาววรวรรณกลิ่นสวัย นายศิรวัฒน์จรัสโชค นางสาวริสาโลวัชรากร นายพศทนแสงวันลอย นางสาวจิตรดีสิงหโกวิน นางสาวณัฐนิชาอิ๋วสกุล เกียรตินิยมอันดับ2นางสาวการพันนรินทร์อัมพุนันท์ นายพิเศษฤทธิ์ขวัญสอน นายกิตธเนศเจริญวิริยรัตน์ นางสาวรดารัตน์ยามะเพวัน นายปิติกูลประจวบเหมาะ นางสาวธิตาพรแก้วบุญชู นายพฤษเวหชาติ รัฐศาสตร์บัณฑิต นางสาวอัญชิสถาเอกสิริกุลทรัพย์ นางสาวชนันดาภูลธนาทรัพย์ นายโดมเดชมณี นางสาวกันตาวิวัฒน์วงศ์ทร นางสาวกรพินพัฒโนดม นายกฤษวัฒน์ฟักสวัสดิ์ นายคุณธรรมรัตนเทพสถิต นางสาวเมธินีสุทธิจันเดช นางสาวนันพัฒน์สุรัตตชัยพงศ์ นางสาวนภัสสรบุรณสมุทร นายณชนนท์กปินชลานนท์ นางสาวนิลุบลบุญยลักษณ์ นายณัฐสนธิปัญญากุล นางสาวปริยากรชำนิประเสริฐกุล นายปวีรชัยประสาทอาภรณ์ นายประวัติภูมิเจริญสุข นายประวิทย์เลิศอำไพนนท์ นางสาวพิษณีช่วยรอด นางสาวพิชยานินโหตระไวยสยะ นายพัชระปองเงิน นายปรีดิษฐ์สุคนธชาติ นายรชาตั้งอานุภาพ นายรุ่งโรจน์ณไสสิทธิม นายสหวัฒน์เฉลิมชัยวัฒน์ นายสิทธาวัฒน์อัจฉริยะอนุชน นายสุทธยุทธวงศ์ประสิทธิ์ นางสาวสุวิมลทองมาก นายธนพัฒน์ว่องเลิศ นางสาวธรกมลเรียงวงศ์ นายวรกิจจงเลิศธรรม นายวัฒนวิทย์กฤษผลชัย นายยิ่งพันธ์อังคสกุลเกียรติ นายณพีมนาครัตน์ นางสาวพิกุลแก้วชมพูประเภท และนางสาวสวรสชินศรีสุข ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาสนำบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรถวายคำปฏิญาณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า จะประพฤติตนในทางที่ชอบ และรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม เพื่อเกียรติคุณ แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ข้าพระพุทธเจ้า จะดำรงตน และประกอบสัมมาอาชีพ ในทางที่ซื่อสัตย์สุจริต อยู่ในกรอบแห่งนิติธรรม และศีลธรรม ข้าพระพุทธเจ้า จะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ในเร เอกบรมจักรี พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นสิราพร้อมนครบาล มนพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุข
แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักหมุดหัวใจ ปลูกยุงทองไว้เคียงโดมมุ่งประโลมน้อมใจรักธรรมจักรนบบูชาเทิดไว้ เหลืองแดงแสงธรรมศาสตร์วิไล ปกแผ่ไปในทุกทาง สัญลักษณ์ดีเด่นเห็นกระจ่างอย่าจืดจางรักร่วมทางกันไป ทรงธรรมปานดังตราชู เด่นทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการพระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหนือนาที ทรงศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน ทรงธรรมปานดังตราชู เด่นทรงเป็นดวงธรรม นำทางให้พิทักษ์รักษา เชิดชู ไว้ อบอุ่นใจไปทุกการพระธรรมสถิตรวมจิต สมานปฏิญาณรักสามัคคี รักยุงทองงามเด่นเหนือนาที ทรง ศักดิ์ศรีไว้ให้ยิ่งยืนนาน